ของดีปะของดี บล็อกคุณเนต บล็อกคุณเนตก่อนตอนเนี้ยบล็อกลูกแรกลูกฟ้าหนึ่งเทาคนของเนตขอบคุณค่ะพี่น้ำส่งใบลานมาที่บ้านฟ้าหนูนะ ขอบคุณค่ะพี่เอ๋ขอบคุณครับบล็อกคุณเนตค่ะบล็อกคุณเนตเดี๋ยวคุณเนตเห็นเดี๋ยวเก่งสั้น ไม่น่าทันโอเคอ่ะมาติดดาวลงแล้วใครอาชีพเท่าไหร่ว่ามา ลุงโจ้สองลูกอะสองลูกหนึ่งเทาอู้สามสามเนี่ยสามสามสามเนี่ยข่าวมาสนาม เราทำดีโอเคโดนบนแน่ไม่เขาต้องสแกนกันมาแล้วล่ะตรงเนี้ยเพื่อนพี่หนู เหนื่อยวะเอาเก้าอี้มานั่งก็มีด้วยวะเพื่ออะไร มันนึงนะทุกคนหนูขอนี้ก่อนอ่ะอันนี้ก่อนเขาจะเต้นอ่ะ ให้เท่าไหร่ลูกนี้ ลูกนี้ติดดาเท่าไหร่ว่ามา ติดดาฟ้าไหมน้องเวีย เราจะไปที่ติดดานะคะ เอ้าไปไหนหรอ โอ้ยติดดาขาวมาก
เจ๊นั่งตรงนั้นนะถ้าอยากไปนั่งตรงนั้นก็นั่งตรงนั้น
มาไม่เหรอวะมาไปแล้ว
มาเจ๊ เจ๊มา
ไปที่เพื่อนพี่นุ โยนโดนตลอดเกิดเป็นโยนจะเหนื่อยหน่อยมาแล้วโยนโดนตลอดรับทำใหม่อันนี้เพื่อนใครไม่รู้โอ้โหอันนี้หล่อมากคนนี้โอ้โหหล่อมากไปไปไป
ก็มั่ววะ
พี่เก่งมากนะพี่ลูกนุลูกนุ เหนื่อยวะ ขอบคุณครับพี่น้ำ เข้าบชป้าใหม่บชเดียวเลยครับไปกระโดดที่ใครอ่ะใครอ่ะมันนึงมันกำลังชุลมุน
ไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จักชื่อใครไงมันก็เลยไม่สนุกเหมือนเมื่อกี้นี่
ขยงนั้นไม่รู้เลย
เพื่อนพี่นุครับ อยากกินน้ำว่ะไม่มีใครสั่งชาไข่มุกไม่กินเลยหรอ น้ำบอลก็ไม่มีน้ำเนี่ย ไปกันต่อที่กิดดาค่ะไปที่กิดดาไปที่ไม่ใช่เสียงคุณเนตนะไหนล่ะคุณเนตล่ะ มีแต่รถลุงฟ้าคันเดียวนะ
นี่ไงคุณเนทนั่งอยู่ตรงนี้คุณเนท
คุณเนตอยู่นี่ เสียงคุณเนต โอ้โหดีกันจริงๆเลย หมอห้ามแพ้โอเคแต่หมอจิบเอาอาทิตย์ละแก้ว ไปกันต่อที่ใครก็ไม่รู้จักชื่อไปกิดดาไปไปพี่ยอดอย่าละโอ๊ยอย่าทำไมเซฟเก่งจังเลยเจ้าพ่อเจ้าแม่เซฟขยันเซฟจริงๆ
พี่ว่าแบบจะโฟกัสเสียง
เซฟทำไมวะ
มันจะโฟกัสเสียงเหรอวะ พี่ไหว เซฟเก่งจริงๆ
คุณหญิงเนตรค่ะคุณเนี้ย เอาอายุไปเก็บดิเอาอายุ
น้ำมันโซ่โซ่น้ำมันโซ่โซ่น้ำมัน เหนื่อยว่ะ
เออเหนื่อยแล้วไม่มีเสียงแล้ว
อุ้ย
ไปกันต่อวันนี้3 ชั่วโมง ใช่ใครจะตุ้งค่าน้ำค่าอะไรให้นักบอลได้นะคะหนูไปซื้อให้ มีค่าน้ำค่าข้าวค่าอะไรได้
เขาบอกว่าเปลี่ยน
พี่เลียมต้องตุ้งเป็นกำลังใจคนภาคหน่อยแล้วล่ะพี่เลียม
พี่โอก้อยอาชีพเลย1,000
ไหนวะ
นี่ไงให้ทิ้งเราเนี่ย
พี่โอนเขาบอกว่าถ้าพี่โอนปล่อยอาชีพ1,000
แล้วก้อยอาชีพได้ให้1,000
ใครก็ได้ให้กิดดายิงสักลูกเถอะตอนเนี้ยกิดดาไปไหนไปนู่นไปทำไม เอาโยนไปเก็บใช้เอาโยนมาเตะได้ไหมโยนไม่ต้องเป็นโกได้ไหมเด็กจะโดนบล็อก ดูกิดดาแล้วกัน ไปที่ผู้จัดการซันผู้จัดการซันส่งมาที่กิดดา โอ้ยกิดดาใจเย็นจ้า
แล้วดี หัวออกแล้ว
<laughs> เออหัวกูออกไปหมดแล้วนะ
ช่วย ให้อยู่อย่างต้องการน้ำร่างกายต้องการน้ำ
ผู้จัดการซัน
ผู้จัดการไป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 
เออกูนั่งอยู่กับที่อะ ใช่ใช่มันคือความเป็นส่วนพี่แนทไปพักจ้า โอ้โหเนี่ยขยันขยันจับบอลจังเลยเป็นโรคอะไรเนี่ยมาเล่นไหมไม่ต้องไปเป็นโกหรอก ไปที่กิดาไปกิดาไปไหนแล้ววะไปกิดากิดาไปกิดาพี่เอิร์ธไปพี่เอิร์ธไปพี่ซันยิงพี่ซันยิงพี่ซันไป
ไปลูกโจ้ลูกโจ้ไปไปลูกโจ้ไป
ไปไหนลุงโจ้กลับบ้านไปลุงโจ้กลับบ้านพี่เชนไปพี่เชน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 มาที่ใครใครอะใครคนนี้คือใครคือใครใครทำไมใครใครยังไงมายังไงใครใครเอ่ยใครเขาคือใครเขาคือใครมาที่ลุงโจ้ลุงโจ้พี่ซันใครใครแล้วก็ใครใครแล้วก็ไปที่พี่เชนพี่เชนใส่แว่นด้วยโคตรเท่โคตรเท่โคตรหล่อโคตรเท่เอาไปข้างหลังโกไปทางนั้นละ
ไอ้คนนั้นก็ฉันคน ไอ้คนนั้นคือฉันคน
บอกพี่นุ่นมาดูพี่นุเตะบอลทักไปบอกพี่นุ่นเลยจ้าบอกเองเลยจ้า ไปที่กิดาจ้า เออเขาคือใครเขามายังไงก่อน ฟ้าใหม่ไปไหนบอลอยู่ไหนเอาฟ้าใหม่บารมี นี่ขนาดใส่เชือกรองเท้าม่วงขนาดนั้น <laughs> ต้องบอกทำไมเออใช่เป็นใครทำไม
ตอนนี้นุ่นไม่เชียร์มานั่งดูน้องเน่าก่อนน้องเน่าเชียร์อยู่ นี่
อยากบอกก็ไปบอกเอง
น้องเน่านั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ
นี่ช่องป้าใหม่นะถ้าเป็นช่องตัวเองบอกไปแล้วนะ ไปที่ใครวะ เอาไปไปกิดา ทุกคน
เหรอ
ไปกิดามาแล้วกิดามาแล้วนะ
โอเคพี่ซื้อมาเลยเดี๋ยวเราขึ้นกัน
ที่ไหนอะ
เอาไปซื้อของกินได้พี่ ได้
ซื้อของกินที่ไหน
ไปซื้อข้างนอกแต่ก็ค่อยกินได้ ขอให้เราคอยดูที่ ตอนนี้เงียบแล้วพวกเรา
เออตอนนี้เงียบแล้วนะไม่มีเสียงแล้ว
มาที่ฟ้าใหม่ครับบอลไปที่ฟ้าใหม่เคลียร์ไปที่ซื้อไหนวะ เวียน้องเวีย
ทุกคนลองแกล้งๆดูกันแบบเงียบๆบ้างไหม
ไม่เกณฑ์จะขึ้นว่ะ
เออร้อน
ไม่รู้จัก
2-2ไหมคะไม่รู้เลยค่ะเพราะว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนทีมไง
ไม่ใช่ค่ะ2-1 2-1 2-1 ไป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 
มา เรียบร้อยฟ้าใหม่
2-2
แต่ไม่มีใครอาชีพเออไม่มีใครอาชีพเลยพี่ไผ่
ตอนนี้ลูกฟ้ากับแจ็คเท่ากันลูกฟ้ากับหนูเท่ากัน2-2
ไม่มีใครอาชีพที่รักจ้ะ อย่างเงี้ยโทรศัพท์ตกใส่หน้าแล้วงั้น
แล้วลิเกจะเป็นปียิงถามว่าเวียชื่ออะไร
ไปดูกันเสียงดังปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ไม่ได้ปล่อยเลยปล่อยให้ฟ้าใหม่ปล่อยทำไมปล่อยให้ปล่อยให้กินน้าปล่อยทันทีปล่อยเถอะปล่อยได้โปรดขอร้อง พี่เชนมาพี่เชนแม่จะหลุดไหมจ๊ะโอ๊ย บอลเกือบโดนเราไปแล้วเกือบหลับจะกลับมาได้ เกือบหลับจะกลับมาได้
ตอนนี้2-2เท่ากันอยู่เลย
สรุปคนที่อันตรายที่สุดคือข้านี่แหละข้าเนี่ยอันตรายที่สุด ถ้าบอลโดนขึ้นมามีหงายนะครับงานนี้
ตอนนี้ที่น้องเวียอยู่ที่น้องเวียครับอยู่ที่ไหนที่น้องซันครับซันครับไปแล้วแจมาเจอกันที่เราไปที่เขาจะเอ้ยเด็กนะ
ใครอะคนเนี้ยเพื่อนพี่นุ ลูกช่างเสฟ บอลไป
ไปไป ไปที่ลูกโน้ลูกโน้วิ่ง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 ว้าวเข้าไปแล้ว
ว้าย ไม่เป็นไรพี่ชาย
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรเอาใหม่สู้สู้
วันนี้แม่มันไม่รู้ชื่อหลายคนนะไอ้ไม้เอ้ยขามันก็สั้นเนาะ ไอ้ขาก็สั้นรับบอลก็ไม่ถึง หาลูกฟ้าไม่เจอว่ะอ๋อนู่นลูกฟ้า
ลุกเถอะลุกเถอะลุกเถอะไปที่
ใคร
ใครก็ไม่รู้เขาคือใครใครคือเขาไปไปไปเพียงเพียง
ผู้จัดการผู้จัดการผู้จัดการ เติ้ล
ไปไปวิ่งวิ่งไปขวาลุกตั้งไปตั้งไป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 
พี่นัทพี่นัทพี่นัทไปไหนพี่นัทกลับมาก่อนพี่นัทกลับมาพี่นัทกลับมาก่อน พี่นัทกลับมาก่อนไปไหน
จับบอลตั้งเน็ต
อยู่ที่พี่เชนค่ะตอนนี้พี่คนนี้เขาบัง ไปที่ใคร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 
ไปที่พี่พลิกพลิกพลิกไปที่เวียไป
ไอ้ไม้ค่ะมึงสั้นไม้ค่ะมึงสั้นไม้ไม้
เกือบเกือบ
แม่ทีสองแดงมาโยนมากองกลางนะคะส่งใบลานกันด้วยนะคะ พี่จ๋าใจเย็นจ้าพี่สุดโขใจเย็นจ้า ว้ายกิดา อ๋อกิดากับลุงฟ้าเขาอยู่คนละมุม ไม้ถ้ามึงอยากกินข้าวมึงต้องเอาถุงเท้าลงเชื่อดิ
นี่ร้องเพลงไม่ได้แล้วต้องพูดอย่างเดียว
ไปที่ลุงตังครับ
ไปที่ลุงตังครับไปครับไปครับ
ลุงตังกับกิดาลุงตังกับกิดาเฮ้ยใครทำอะไรกันอ่ะ
กินได้กินได้
เย้เย้เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วจ้าเข้ามาแล้วจ้านี่
ตอนเรายิงเข้าเราไม่ยิงเข้าไม่เห็นต้องมาเล่นกล้องอะไรอย่างนี้
เฮ้ยดิ ไม่ได้กินได้เดี๋ยวเอาอีกเอาอีกเอาอีกลูกที่สองลูกที่สองเท่าไหร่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  ใช่ค่ะใช่ค่ะบชก็ไหนเฮ้ย ไปที่ต้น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 ไปลูกฟ้า ลูกฟ้า ขอบคุณหนึ่งแดงค่ะมากัน ใครตรงแบบว่าหนึ่งเทาฮะใบม่วงใบเทาเนี้ยส่งไปร้านให้ด้วยนะคะจะได้ เหนื่อยจริงๆมา